ทางเวสต์แลนด์เองเนี่ยนะครับผลว่าเราเป็นวิสาหกิจชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีที่เราได้รับใบอนุญาตในการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
ภาพรวมนะครับเราตอนนี้เวสต์แลนด์เรียกว่าเดินมาถูกทางคำว่าถูกทางหมายความว่า 1 ถูกทางถูกเวลาถูกข้อกฎหมาย ตรงนี้สำคัญที่สุดครับเรื่องคำว่าถูกข้อกฎหมาย เพราะว่าคำว่าถูกกฎหมายก็คือต้องถูกทุกอย่างทั้งระบบ นั่นหมายความว่าภาพรวมของเราเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศอย่างถูกกฎหมาย
ความเข้มแข็งในส่วนที่เรามีเครือข่ายพันธมิตรวิสาหกิจชุมชนอีก 400 กว่าแห่งนะครับในจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากที่เรามีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็งแล้วนะครับ วิสาหกิจชุมชนเวสต์แลนด์เรามีการ ปลูกกัญชาแล้วก็เอาผลผลิตที่ได้จากการเพาะปลูกเนี่ยเอามาในเรื่องของการแปรรูป เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มยารักษาโรคหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโมเดลที่เราจะทำให้เกิดขึ้นก็คือเรามาทำเป็นเรื่องของ Trendy Drink นะครับเป็นเครื่องดื่มซึ่งเรามีแบรนด์ชื่อว่าโมมิสุเฮาส์ด้วย
คือจริงๆแล้วโมมิสุเฮาส์อะค่ะเราออกมาตอบโจทย์ผู้บริโภคทั้งในวัยรุ่นแล้วก็วัยกลางคนรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ จุดเด่นของโมมิสุเฮาส์นะคะเราเป็นชานมชีสค่ะเป็นเครื่องดื่ม Trendy Drink ตัวนี้ค่ะจะไม่มีไขมันทรานผสมเลยค่ะซึ่งเหมาะกับสุขภาพสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะมีทั้งเป็นนมสดฮอกไกโดรวมทั้งชาแล้วก็กาแฟด้วยทุกวันนี้เรามีทั้งหมด 40 รายการแล้วค่ะ ปีนี้นะคะโมมิสุเฮาส์ค่ะเราเดินหน้าเต็มที่ในการขยายตลาดแล้วก็รวมถึงการ support แฟรนไชส์ของลูกค้าของเราโดยการที่เราคิดกลยุทธ์ใหม่ๆขึ้นมาค่ะเริ่มจากการที่เราจะไปสัมภาษณ์นะคะจัดทำวิดีโอให้กับลูกค้าที่เป็นแฟรนไชส์เราค่ะสัมภาษณ์แต่ละจุดเลยเพื่อดึงจุดแข็งของจุดนั้นทำโปรโมชั่นออกมาโปรโมทกันเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเรามากขึ้นด้วยนะคะรวมทั้งจะมีการทำจัดโรดโชว์ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อร่วมสนุกแล้วก็ทำยอดขายปีนี้ให้เติบโตมากขึ้นตั้งแต่2 quarter ที่ผ่านมาพอเริ่มทำเนี่ยยอดขายเราเติบโตมากขึ้นจากเดิม 30-40% เลย
จากคำถามที่ว่าเราจะไปขายใครนะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับมีแฟรนไชส์ที่เราสามารถที่จะขยายสร้างความเติบโตให้กับ วิสาหกิจชุมชนแล้วก็กระจายรายได้ไปทั่วประเทศ
เราค่ะเอาแค่ใจมาเพราะเรามองแล้วว่ามันเติบโตแน่นอนถ้าคุณมุ่งเน้นว่าคุณจะมาเป็นเซลล์คุณก็แค่ต้องเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์แล้วขายออกไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณมุ่งเน้นว่าคุณจะขายแฟรนไชส์คุณก็จะต้องเรียนรู้ว่าคุณจะให้อะไรกับคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาเงินจากเขาแต่เราต้องรู้ว่าเราจะต้องให้อะไรกับผู้ที่มาซื้อแฟรนไชส์จากเราได้ประโยชน์สูงสุดถ้าคุณมองว่าธุรกิจนี้ตอบโจทย์และมันเติบโตได้ในอนาคตก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมค่ะ
สำหรับท่านที่จะมาลงทุนในส่วนของธุรกิจนะฮะเราก็มีทีมงาน support หลังบ้านนะครับมีรายละเอียดการทำงานแล้วมีการ ทำ KPI รองรับเพื่อจะได้ทราบว่าการที่ทำตรงนั้นแล้วเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับซึ่งจะเป็นโมเดลเดียวกันเลยทั่วประเทศ
ตัวที่ภูมิใจก็คือน้ำมันนวดสมุนไพรครับซึ่งใช้ดมใช้ทาใช้ได้ครับแล้วก็เมารถเมาเรือปวดเมื่อยแมลงสัตว์กัดต่อยครับรู้สึกใช้ดีครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการผลิตยาในครั้งนี้ครับซึ่งถึงแม้ตำรามจะใหม่อยู่นะครับบางครั้งก็ต้องคิดค้นขึ้นมาเองด้วยเพราะมันต้องมาผสมกัญชา
จริงๆ ความรู้สึกที่ได้รับจากเวสต์แลนด์ครับขั้นแรกสุดเลยก็คือพี่ประกรณ์ได้แนะนำเกี่ยวกับธุรกิจในสายของการชงกัญชา ซึ่งณวันแรกเนี่ยไม่รู้ข้อมูลมากนัก แต่พอได้รับข้อมูลเนี่ยก็ได้รับข้อมูลเชิงลึก ซึ่งพี่ประกรณ์เนี่ยเปิดข้อมูลให้ค่อนข้างจะครบถ้วน ก็เลยทำให้มั่นใจ การขยายธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำปัจจุบันอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีธุรกิจแฟรนไชส์ของโมมิสุเข้ามา หรือว่าคีนเวลเนสเข้ามาก็จะเห็นความก้าวหน้าของเวสต์แลนด์เป็นลำดับขั้นที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว เมื่อเทียบกับกิจการอื่นๆทั่วไป
ครับก็เริ่มจาก การเตรียมดินครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์ครับ
ดูเรื่องโรคเรื่องแมลงระบบน้ำของเรานะครับ จะเป็นระบบการควบคุมที่มีมาตรฐานคุณภาพคงที่อยู่
พันธุ์กัญชามีผลครับซึ่งก็แต่ละสายพันธุ์จะมีผลที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็ทางเวสต์แลนด์เราก็มีสายพันธุ์ที่พัฒนาปลูกทั้ง indoor และก็ outdoor สามารถซื้อได้ที่เวสต์แลนด์ได้เลยครับกับสายพันธุ์ครับมีทั้งพันธุ์นอกแล้วก็พันธุ์ไทยเป็นไฮบริดลูกผสมที่สามารถใช้ มาปลูกทั้ง indoor และก็ outdoor ครับ
กัญชาเวสแลนด์ดีที่สุดครับ
กัญชาเวสต์แลนด์ดีที่สุด
เรายินดีเสมอครับ อยากจับมือกับทุกคนเลย ใครสนใจในผลิตภัณฑ์เราไม่ว่าจะเป็นซื้อ อยากจะเป็น dealer ขายนะครับ หรืออยากจะติดต่ออะไรก็แล้วแต่ผ่านได้ช่องทางทุกช่องทางเลยครับ
ผู้ที่มีความสนใจในเรื่องการปลูกกัญชาต่างๆ เราสามารถที่จะมาเรียนรู้ที่เวสต์แลนด์เฮิร์บของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ก็ดีนะครับ ศูนย์อาหารหรือว่าคลินิกที่เรามีอยู่ รวมถึงศูนย์อบรมทางวิชาการนะครับ เราก็จะมีการให้ความรู้ต่างๆ รวมถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนสนใจอยากจะทำนะครับ ก็จะมีให้มาดูงานตรงนี้ได้ แล้วก็ไปต่อยอดในธุรกิจ หรือว่าวิสาหกิจชุมชนที่ทุกท่านดูแลอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ทำให้เกิดรายได้แบบยั่งยืนได้เช่นกันนะครับตรงนี้ครับ